วันนี้ผมซื้อเหรียญ หลวงปู่อินวัดโบสถ์ ลงยาสีเหลือง นะ ผมซื้อเหรียญหลวงปู่อินวัดโบสถ์ลงยาสีเหลือง สองแสนแปดหมื่นบาท อ่ะผมซื้อเหรียญเนี้ย นะครับในราคาสองแสนแปดหมื่นบาท ถามว่า สองแสนแปดหมื่นบาททำไมผมจึงเลือกนะซื้อเหรียญนี้ นะครับ อ่ะ ทำไมผมจึงซื้อเหรียญนี้ในราคาสองแสนแปดหมื่นบาท แน่นอนครับ คนที่จะมีเหรียญปู่อินวัดโบสถ์ เนื้อเงินลงยา แบบผิวน้ำทองอ่ะ ผิวน้ำทองก็คือผิวเหรียญไม่ดำ ไม่ได้ล้าง แบบนี้ มีไม่เกินเอาว่าไม่น่าจะเกินห้าเหรียญในประเทศ นะฉะนั้นเงินสองแสนแปด ผมซื้อพระวันหนึ่งก็เกินแล้ว พระอย่างอื่นผมซื้อได้ถ้าเป็นเหรียญที่หายาก นะครับแล้วหาสวยยาก และที่สำคัญเป็นเหรียญที่ถ้าใครมีแขวนคอเข้า วงการพระเหมือนครับ นะ เบนซ์เข้าวงการพระอย่างเงี้ยอ่า นะครับเหรียญแบบนี้ถ้าไม่ซื้อคนอื่นซื้อไปเนี่ยผมหงุดหงิดด้วย เหมือนกันเลยว่าเหมือนก็แม่ นะมันเหมือนกับเสียหน้า นะครับเหรียญนี้สร้างในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก เป็นเหรียญลงยาร้อนนี่การลงยาเนี่ย นะครับก็คือเอาเหรียญเงินเนี่ยปั๊ม ปั๊มเสร็จ นะครับก็ ทำการตัดอะไรให้เรียบร้อยหลังจากนั้นก็ นะต้องล้างเหรียญให้สะอาดแล้วก็มาขุดยา เนี่ยใช้มีดนะขุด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  นะครับแล้วก็เอายาเนี่ยยาไปผลึกแก้ว เอามาตำให้เป็นเม็ดเล็กๆอ่าก็ทาลงไปบนพื้นเหรียญ ที่เราขุดแล้วโดยการใช้ขนเป็ด ผูกันใช้ไม่ได้นะผูกันมันอมน้ำมันอมแก้ว ต้องใช้ขนเป็ดค่อยๆเกลี่ยขนเป็ดที่มันไม่อมน้ำมันเด้งได้ ใช้ขนเป็ดจริงๆนะครับแล้วก็ทำการเผา เผาให้เกล็ดเม็ดเล็กๆที่เป็นเกล็ดแก้วเนี่ยละลาย ละลายเสร็จยังไม่จบนะ ต้องเอาหินขัดเนี่ยมาขัดให้ยาเรียบเสมอกัน คือเผาทีแรกมันจะไม่ใสแบบนี้หรอก มันจะเป็นสีทึบๆขัด เนี่ยขัด ขัดให้เสมอกันเสร็จแล้วเผาอีกรอบ ก็จะออกมาเป็นเหรียญสวยงามแบบนี้เหรียญลงยาร้อน นะครับเก๊ยาก นะครับอันนี้ก็เป็นเหรียญหนึ่งซึ่งแน่นอนครับว่าเหรียญนี้ นะยังไม่ได้ถ่ายรูปแบบเป็นสตูดิโอโชว์ลง เฟซบุ๊ก อ่านะแน่นอนเหรียญนี้มีเงินสามแสน ก็หาเหรียญสวยเท่านี้มาแข่งกับผมลำบาก นะครับเหรียญนี้ดีกรีแชมป์อยู่แล้ว
ใช่
อันนี้เป็นองค์ดาราในหนังสือคัมภีร์พระเครื่องเมืองราชนี่ฮะฉะนั้นอย่างนี้เขาเรียกว่าเก็บแล้วชนะอ่าโชว์ได้ แขวนได้ อยากจะเปลี่ยนเป็นเงินสดเมื่อไหร่ไม่ต้องไปง้อขายใคร มีคนง้อซื้อเราตลอดเวลา พี่เมียงยังไม่มีด้วยเหรียญนี้ผมจะบอกให้ อันนี้เป็นเหรียญที่ ผมบอกเลยครับว่า สมัยก่อนเล่นกันผิดเพี้ยน เรียกเป็น พ่อดำ อ่า นะครับจริงๆนี่คือเหรียญพระอินทร์วัดตาลบำรุงกิจ นะครับเหรียญเนี้ยปัจจุบันเนี่ย ไม่มีแท้ให้ซื้อแล้ว ที่เห็นกันอยู่เนี่ยส่งภาพมาถามผมเนี่ย ผมพูดเสมอส่งมาสิบเหรียญเก๊ไปสิบเอ็ดเหรียญนะครับปู่อินวัดตาลบำรุงกิจ ก็ยังมีเซียนดันทุลังไปลงทำหนังสือเป็นพ่อดำ ติ๊งต้อง นะครับอ่ะเหรียญนี้คือเหรียญพ่ออิน นะด้วยชื่อฉายาด้านหลังนะอินทสุวรรณโน ตรงเนี้ยถ้าคนอ่านขอมออกอ่ะจะรู้เลยว่าเนี่ย อินทสุวรรณโนเนี่ยคือชื่อฉายาหลวงพ่ออิน เหรียญนี้สร้างในปีสองสี่ห้าเก้า ซึ่งในแถลงการ อา ลองเปิดกล่องโฟมที่ว่ามีหนังสือดำเนินไหม อ่า ซึ่งใน แถลงการตรวจคณะสงฆ์เนี่ย ของพระสังฆราชกรมพระยาเจ้าวชิรญาณวโรรสเนี่ยก็บันทึกว่า ตอนปีหกสิบที่มาราชบุรีเนี่ย เนี่ยเจ้าอธิการอินเนี่ย อินทสุวรรณโนเนี่ยก็มารับเสด็จบันทึกการบวชพ่ออุ่นวัดปกเจริญ นะบวชนะครับพระเกจิท่านเป็นอุปัชฌาย์ด้วย นะครับประวัติท่านชัดเจนอ่ะอันนี้ก็ ไอตอนนั้นมันมีคำพูดคำพูดหนึ่งที่ผมไม่ค่อยชอบคือ ใครจะเรียกอินก็เรียกไปส่วนเขาจะเรียกดำใครจะทำไม เอ้า อย่างนี้มันเป็นคำพูดที่นะครับ คืออยากจะพูดอะไรผิดๆก็ พูดได้ ไม่ต้องสนใจความชัดเจนหรือความเสียหายนะครับ พอมาถึงณปัจจุบันนะใครจะไปหนีความจริงพ้นนะ นะเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญพ่ออินวัดตาลบำรุงกิจและแพงด้วย อ่าแพงด้วย นี่ครับ นี่ เหรียญตัวจริงจะบาง อ่าเป็นเหรียญตีกระบอก ห่วง นะมาเชื่อมติดทีหลัง เหรียญนี้ดียังไงโอ้โหต้องบอกว่า ทุกด้าน คงกระพันชาตรีเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเมตตามหานิยมครอบ เนี่ยทุกด้าน เป็นเหรียญเก่าเป็นเหรียญพระสงฆ์เหรียญแรกที่ทันตัวเพราะเหรียญปีสองสี่ห้าแปดเพราะจิตนั่นเป็นเหรียญที่ไม่ทันหลวงพ่อจิตนะเหรียญแจกงานศพ
แบ่งเลยครับ
แต่เหรียญพระอินทร์วัดตามลุงกิจเนี่ยเป็นเหรียญที่สร้างทันชีวิตท่าน
อืม
แล้วเป็นเหรียญที่มีเนื้อเงินด้วย ในปีสองสี่ห้าเก้าสร้างเนื้อเงินได้ด้วยเนี่ย ไม่ธรรมดาอยู่แล้ว เห็นไหมครับ นี่นะฮะ หลวงพ่ออินทร์วัดตาลบำรุงกิจ ในปีสองสี่ห้าเก้านะครับ อ่ะนะฮะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญ นะครับเหรียญหายากของนะฮะจังหวัดราชบุรีและเหรียญพระสงฆ์เหรียญแรกของประเทศไทย นะฮะที่ทัน นะครับตัวหลวงพ่อ ปีสองสี่ห้าเก้าเนี่ยมีการสร้างเหรียญพระเกจิอยู่ด้วยกันเนี่ยสี่เหรียญในประเทศนี้ ทั้งประเทศเนี่ยปีสองสี่ห้าเก้าสร้างเหรียญพระสงฆ์สี่เหรียญนะ
ทั้งสวยทั้งหายากเยี่ยมไปเลยครับ
นะ ก็เป็นมณฑลราชบุรีแล้วมันจะไปมั่วอะไรยังไงผมไม่เข้าใจ ผมก็ไม่เข้าใจที่เขาสื่อสารไง นะครับว่าคุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่ามณฑลน่ะก็คือพื้นที่กว้างเขาก็ซอยมาเป็นแขวงแขวงก็คืออำเภอถ้าหมวดหมวดก็คือตำบล
กดผิดครับอาจารย์
อ๋ออ่ะโอเค นะครับอืม
ปู่อินทร์เท่าไหร่ครับอาจารย์ชอบ
อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากัน
หลวงพ่อดำวัดตาล
อ่ะนี่
เขาน่าจะพิมพ์ผิด
ใช่ ชื่อเก่าดำเนินคือจริงๆดำเนินสะดวกเนี่ยชื่อเก่าเลยอ่ะ
อืม
เขาแบ่งเป็น แขวงสี่หมื่น
อืม
กับแขวงแพงพวย อ่านะเคยได้ยินไหมตอนนี้มีมีมีชื่อท่าเรือแพงพวยอ่ะ
อืม
อ่าแขวงแพงพวยแขวงสี่หมื่น
อืม
ก่อนที่แขวงแพงพวยเนี่ยจะมาเปลี่ยนเป็นนะ ดำเนินสะดวก
อืม
เพราะชื่อดำเนินสะดวกเนี่ยมาตอนที่นะรอห้าเสด็จพระราชดำเนินทางน้ำมาไซโยกประพาสไซโยก
อืม
ดั้งเดิมเนี่ยไม่มีแขวงดำเนินสะดวกเพราะยังไม่มีชื่อดำเนินสะดวกอ่าชื่อดำเนินสะดวกเนี่ยเกิดมาจากตอนที่ขุดคลองดำเนินปี สองพันสี่ร้อยเก้า เสร็จปี สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ในรัชกาลที่สี่ท่านช่วงบุญนาคเป็นคนขุด อ่าพอปี สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ขุดคลองดำเนินสะดวกเสร็จเนี่ยก็ยังไม่ได้ชื่อดำเนินแต่คลองมันตรง
อืม
อ่านะครับรอห้าเนี่ยเสด็จประพาสไซโยกก็ทรงนะรับสั่งว่าคลองเนี่ยเดินทางสะดวก อ่าก็เลยตั้งชื่อนะครับแขวงเนี่ยตามชื่อที่รอห้าทรงรับสั่งว่าดำเนินสะดวก
อืม
อ่าก็เลยแบ่งเป็นแขวงสี่หมื่นนะครับอ่ากับแขวงดำเนินสะดวกชื่อของแขวงแพงพวยก็เลยหายไปโอเค อ่ะรู้เรื่องนะครับอันนี้เป็นมีด นะอันนี้ของวัดหนองเป็ดกา ก็ได้จากนครสวรรค์ อ่าส่วนอันนี้เป็นมีด นะถวายที่สร้างไว้ลูกของวัดท่าตะโก อ่ะนครสวรรค์เหมือนกัน
สวัสดี ครับ
นะครับสี่หลวงพ่อที่สร้างในปี สองพันสี่ร้อยสิบเก้า ก็จะมีพ่ออินวัดตาลบำรุงกิจมีเงิน นะครับมีเงินแล้วก็มีทองแดงแล้วก็มีนี่พ่ออยู่บางน้อย
อืมโอ้มาครบเลย
นี่พ่ออยู่บางน้อยสองสี่ห้าเก้า นะ นี่อันนี้สองสี่ห้าเก้าก็เพราะอยู่บางน้อยอันนี้อาจารย์หลวงพ่อคง
อืม
อ่าก็นี่ก็ทันตัว ก็มีเนื้อเงิน แล้วก็มีเนื้อทองแดง นะครับอีกเหรียญหนึ่งก็จะเป็นนะ หลวงพ่อแก้วพวงมาลัย
อืม
อ่าห้าเก้าเหมือนกันพ่อแก้วพวงมาลัยก็มีนะเหรียญทองแดงอย่างเดียว
อืมแล้วลงงานพี่
นะทำนาถาจรุปกรณ์หมด แล้วก็มีอีกเหรียญหนึ่งคือพ่อตาดวัดบางวันทอง แต่หลวงพ่อตาดวัดบางวันทองเป็นเหรียญที่ไม่ทันตัวไง
ครับ
อ่าพ่อตาดวัดบางวันทองนี่เป็นเหรียญที่ไม่ทันตัว เป็นเหรียญแจกงานศพ นะครับ อืม ใครอยากได้มีดก็มา จัดให้เนี่ยมีดหมอแบบนี้คือแท้แน่ใช้ได้สบายใจ นี่ นะครับ พออยู่นี่เป็นเหรียญทันตัวเลยครับทันเสก ท่านเสกเองเลยอันนี้ท่านทันตัวท่านคือพ่อคงมันก็พร้อมอ่ะ เขาเรียกว่าใช้เหรียญเพราะอยู่บางน้อยติดกายท่านตลอด อ่าเพราะคงบางกระพร้อมอ่ะใช้เหรียญเพราะอยู่วัดบางน้อยนี่ติดกายท่านตลอด
ศิษย์อาจารย์
ศิษย์อาจารย์ นะครับอ้าวมีดเล่มใหญ่ นี่ของวัดหนองเป็ดกา เอาสามพัน นะเอาสามพันบาทมีดเล่มใหญ่ของวัดหนองเป็ดกาเอาสามพัน อันนี้คือเป็นมีดหมอที่ใช้กันของกันอะไรเข้าป่าขับรถกลางค่ำกลางคืนตรงไหนเฮี้ยนอันนี้เอาอยู่ อ่าอันนี้เอาอยู่ นะครับส่วน นะ อันนี้ นะครับเป็นของวัด ท่าตะโก ที่บอกแล้วนะท่านเรวัตกลิ่นเกษรอยู่
ใช่บังบังเกิดทำอยู่
อืม อ่ะคุณอยากได้เท่าไหร่คุณก็ใส่ราคาว่ากันมา มีดหมอจุดประสงค์จริงๆทางสักทางไว้กันของ
ใช่
ป้องกันตัวคุ้มครองตัว เออนะ วันนี้ก็ หยิบมาให้ดูให้ชมกันส่วนเหรียญเนี้ย เหรียญพ่อม่วงวัดโบสถ์มหาราช นี่ก็เป็นเหรียญหล่อ อีกเหรียญหนึ่งที่หายาก แต่รู้ป่ะเซียนพระเนี่ย ไม่เคยเอามาเรียงและจัดลำดับว่าเหรียญไหนเป็นเหรียญไหน บอกว่ามีเหมือนเหมือนกัน อ่า อย่างเนี้ยด้านหน้าเนี่ยถ้าถามผมนะ ด้านหน้าเนี่ยน่าจะเป็น ปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่า แต่อีกด้านหนึ่งเนี่ย เนี่ยพ่อม่วงวัดโบสถ์แต่อันเนี้ยเห็นป่ะ เป็นอีกองค์หนึ่งมียันอุข้างบนอันนี้ไม่มียันอุ คือถ้าเอามาจัดลำดับแล้วหาที่จริงๆเราก็หาเจอเออหาที่จริงๆเราก็หาเราก็จัดลำดับมาแล้วแต่ไม่เคยมีใครมาจัดลำดับแต่กลับมาบอกว่า ไม่รู้ที่ มีเหมือนเหมือนกันหลายที่ เดี๋ยวผมจัดการให้ อ่าแต่อันเนี้ยอันเนี้ยเป็นเพราะม่วงวัดโบสถ์เพราะอะไรเพราะมีเหรียญ ทองแดงขู่ในตัวปั๊มย้อนยุค
อืม
อันนี้ก็เลยสำเร็จชัดเจนเป็นหนึ่งวัดเพราะวัดโบสถ์มหาราชเนี่ย เพราะม่วงวัดโบสถ์นี้อาจารย์พ่อเงินบางคลานนะ
โห
ท่านเป็นพระสายเป็นอาจารย์ฝ่ายกรรมฐานของสำนักประดู่ทรงธรรมเป็นอาจารย์กงจาบเป็นอาจารย์พ่อเงินบางคลาน นะฮะเหรียญเนี้ยชัดเจนด้วยความที่ว่าวัดโบสถ์เนี่ยเขามี เหรียญทองแดงทำย้อนยุคขึ้นมา อ่าแบบนี้ส่วนอันเนี้ย ด้านเนี้ย นะครับมียันอุข้างบนเดี๋ยวก็ต้องไปหาที่ว่าเป็นที่ไหน แต่ไม่ใช่จะเอาแบบนี้มาขายเป็นมะม่วงวัดโบสถ์แบบนี้ก็มะม่วงวัดโบสถ์แล้วไม่เหมือนกันเดี๋ยวมันจะงง
ผมก็มีอยู่หนึ่งเหรียญครับ
ครับบางอันเขาบอกว่ามีอันนึงด้านหนึ่งเป็นพ่อเงินบางคลานด้านหนึ่งเป็นปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่าด้วย ก็มีนะครับอันไหนเป็นอันไหนเขาว่ากันแต่อันเนี้ยพ่อม่วงวัดโบสถ์แน่ๆอ่ะสำเร็จเสร็จสิ้นไปอีกหนึ่งภารกิจ อ่ะอันนี้เหรียญที่ไหน วันนั้นผมหยิบมาให้ นะแฟนเพจผม เออเหรียญนี้ ที่ไหนหลวงพ่ออะไร เหรียญแบบนี้ อ่า สร้างในราวปีสองพันห้าร้อย ผมบอกว่าเหรียญเนี้ยสวยๆเป็นหมื่นอ่ะ พอเตียงเขาลูกช้างนี่เหรียญรุ่นแรกพอเตียง นี่พี่เล็กมังกรทองพิมพ์มาเลสิตหลวงพ่อพิษวัดขมัง นะเหรียญรุ่นแรกเพราะเตียงเขาลูกช้าง สิทธิ์เพราะเงินสิทธิ์เพราะพิษเพราะพ่อพิษเป็นหลานพ่อเงินบางคลาน เนี่ยเพราะเตียงเขาลูกช้างอ่ะที่รูปหล่อก็แพงอะไรก็แพง นะแบบนี้สวยๆนะกระไหล่ทองเต็มๆมาเหรียญละหมื่นห้าผมซื้อ อ่าแท้เก๊ดูกันเป็นแล้วต่อไปก็เหลือรู้ที่รู้วัดเอาไปหาตังกัน อ่ะมามีคอมเมนต์อะไรอีก เมื่อวานเนี่ยผมว่าไอ้มีหนงแกะสองรอบอันนี้เห็นไหม หรือว่าอันนี้คืออะไร ศิวลีพ่อกลวยนะ
อ๋อ ผมก็ไม่กล้าแกะกลัวแตก
นี่นี่คือศิวลีพ่อกลวยแต่ผมเหลือเห็นแค่นี้ผมจะแกะต่อ